แต่คุณท่านไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะแล้วจะตกลงมาเองได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ คุณลุงอะระวังเรื่องนี้มากเลยนะคะ
หรือว่า อาจจะมีใครก็ได้แอบเข้าไปเพื่อจะทำร้ายลุงก้า
คุณหมอวุ้นคะคุณหมอวุ้น คุณหมอวุ้นตื่นค่ะคุณหมอวุ้น คุณหมอวุ้นคะ
พี่ดอกไม้
คุณหมอวุ้นตื่นค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
คุณหมอวุ้นคุณหมอวุ้นคะ
แป๊บนึงค่ะ มีอะไรคะพี่ดอกไม้
ลุงศักดิ์ค่ะลุงศักดิ์โทรมาบอกว่าคุณท่านตกบันไดที่บ้านคุณก้อตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ
อะไรนะคะ ลุงศักดิ์คะคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
หมอยังไม่ออกมาเลยครับ
สาธุขออย่าให้คุณท่านเป็นอะไรเลยนะคะ
ลุงศักดิ์คะช่วยเล่าให้วุ้นฟังทีได้ไหมคะคุณลุงตกบันไดมาได้ยังไง
คืออย่างนี้นะ ตอนที่ผมกับคุณก้อนะ ขับรถจะกลับไปที่บ้านเนี่ย แล้วจู่ๆคุณเบบีก็โทรมาบอกว่าเธอเข้าไปในบ้าน แล้วก็เห็นลุงก้าเนี่ย นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นแล้ว และตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่า ลุงก้าน่ะอาจจะตกบันไดลงมาเอง
ก็ เบบีน่าจะไปถึงที่บ้านให้เร็วกว่านี้นะคะ เบบีจะได้ช่วยพ่อก่อนได้ทันนะ เบบี
บีไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดของเบบีซะหน่อย ไม่เป็นไรนะ
แต่คุณท่านไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะแล้วจะตกลงมาเองได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ คุณลุงอะระวังเรื่องนี้มากเลยนะคะคุณลุงยังเคยเตือนฉันอยู่เลยอะ เราจะตกลงมาง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงอะ
หรือว่า อาจจะมีใครก็ได้แอบเข้าไปเพื่อจะทำร้ายลุงก้า
จะบ้าเหรอ ไม่มีใครบ้าอะไรอย่างนั้นหรอกนะ แหมคนแก่อะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมอะ ท่านอาจจะแบบหน้ามืดเป็นลมกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยมีแรงก็เลยพลัดตกบันไดลงมา
ไม่มีแรงได้ยังไง แกยังวิ่งเลยขับเตะผมอยู่เลย
ก็แน่ใจนะครับ ว่าคุณลุงแกตกลงมาเองอ่ะ มีร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีนะครับ เออเบบี ตอนที่เบบีเข้าไปในบ้านเนี่ย เบบีเห็นอะไรที่ผิดปกติบ้างหรือเปล่า
ไม่มีนะก้อ ไม่มี
สองคนหนึ่งความรักต่างหลงทางเพื่อมาเจอที่พักพิง อยากเล่าหน่อยไหมเขาทำไงตอนที่ทิ้งใช่อย่างที่คนนั้นของฉันทำไหม เราเจ็บมาพอ